บอกที่ไลน์มาแล้ว เติมยาชัวร์เลยว่ะตรงนี้ ไม่ได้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  ขวามาอีกตัว เล่นตัวขวาก่อนเลยแล้วกัน ต้องเก็บทีละตัว งั้นตายฟรี เฮ้ยดูกล่องหน้าผม ว้าวปืนไม่น่าสู้เลยอะแก เก็บไม่น่าได้ครับผมเพื่อนเขาอยู่ฝั่งซ้าย รูนั้นมันเปิด เอาละ ตีใครตีมันวะ หมัน เอา เอา ไม่เอาไม่เอาฟาร์มต่อ เดี๋ยวกูมาแป๊บหนึ่ง เฮ้ย มันอยู่บงหลังคาเอาไงกับมังลีอ้าวมีระเบิดนี่หว่า แต่ระเบิดไปเสียดายว่ะมีลูกเดียวอ่ะ ผมใช้กับตัวอื่นดีกว่า เป็นไหนได้บ้างเนี่ย บนเดินออกมานาทีได้แล้ว แหมไม่ต้องเสียระเบิด เราคงนิ่งว่ะ ล่าสุดฝั่งนี้มีตัว ซ้ายอ่ะ มีบอท เขาไปไหนวะ แม่งเสียวว่ะ แม่งเสียวว่ะ เกินไปหรือเปล่าวะ ระยะนี้เลยเหรอ100 นัดคูณ 3 โอเคขอบคุณครับ ถ้าไม่ได้คนดูนี่ผมแย่ ปั่นเลยครับ I have a bicycle เติมน้ำก่อนด้วยก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้กิน <laughs> ดีครับพี่ดีครับผมสวัสดีครับผมเอ้ย แกเป็นใคร เจอ แกเป็นบอท เฮ้ยตอนนี้เรียกคูณ3ใช่ไหมน้องนม คูณ3ก็ไล่ เล่นคูณ8ใส่ AK ดูหน่อย ผมมาแผ่นแล้วดิอดเลย ว้าวุ่นเลย มันจะยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เข้ามุมไหนไม่ตายวะ ตรงๆแจ็คเก็ตนะ โอ้โอ้มันเยอะด้วยมันเยอะด้วยมันเยอะด้วย เยอะด้วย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  มีทั้ง3คนนะตี้นี้แหละผมว่าละโกดังตี้คอนหายไปไหนคือตี้นี้แหละ เขาน่าจะมาชุบเพื่อนครับผม แล้วก็มาแคมป์รอผมยาวๆ โทษทีครับ ปากกายกแกล้ง ฟูเลยอะ ทำไมบ้านนี้ของมันฟูจังเลยวะแบ่งกันเล่นยังของเยอะเลยเนี่ย ขอรถด้วยนะครับมาแล้วครับ
2,000 years later.
ปั๊มยิงใคร เรายิงปั๊มยิงใคร ผมไปเช็คบ้านนี้ก่อน อันนี้มันจะไม่มี ยังไงไม่รู้จังหวะนี้แหละได้เปรียบที่สุดละ ใหญ่วะ ใหญ่ตา แล้วนี่เขามาจากไหนวะเนี่ย มีหมวก3เดี๋ยวเราวัดเลยครับผมตีคู่ไปเลยแม่ตีคู่ไปเลย
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
ไม่คิดจะสู้เลยเหรอ <laughs> น่าเจอ DBS พี่ก็ไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไก่ปูอย่างเงี้ยเจอ DBS ไก่ปู DBS เป็นลูกซอง เป็นปืนลูกซองแต่ถ้าเธอมองระวังจะเป็นคู่ครองแล้วนะเย็ดของแท้ คำคมโปเต้ฮะโปเต้100คำคม
2,000 years later.
เขาตรงนี้แหละผมว่าเดี๋ยวเขาจะต้องขับรถมา เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้
เยี่ยมเยี่ยม
ดูเปิด เบิร์ตี้ บนเขามีรถจอด มีคนด้วย คนเดินหน้ามันจะได้ยินเสียงหรือเปล่าวะว่าได้ยินแน่เลย มีคนนอนอยู่หน้าผมตัวหนึ่งเนี่ย ใช่ปะวะ คนหรือแล้วโอ้กองแม่ง นึกว่าคนในหำ นึกว่าคนครับผมซัดกล่องหมดแม็กจะหมดแม็กอะ แม่งเปิดจุดฟรีเลยผม บ้าบอ นึกว่าคนเห็นตะคุ่มตะคุ่ม บ้าเชง มีไหมบ้านนี้ จึงไปไหนก่อนพี่ยิงบอทโชว์ซะละเอ้ยเฮ้ยหมิ่นนะเอ็งว่าเขานะ เอ็งว่าเขาบอทนะน้องเขาตังเดี๋ยวโดนนะทัวร์ลงนะเอ้ยบ้านมีคนเหมือนเห็นหัวด้วยรับชั้นสอง โอ้อย่างน้อย ซ้ายขวา มันเล็กก็มี พี่รู้พี่มันเลว อีเป็นไหนผมข้ามไปก็พิมพ์มาใหม่นะครับ เกาะ3คงไม่ต้องใช้แล้วมั้ง เขาโพอาจจะมีครับผมเฮ้ยนี่ไงซ้ายมือเนี่ยใช่วะอะไรแวบๆมดตะนอยตัวน้อยตัวนิด อีก2คนครับผม ข้าวตังคดข้าวรอเลย พี่ใกล้จะได้ไก่แล้ว นอนอยู่หรือเปล่าลองดูก่อน มีคูเป้จอดด้วย เดี๋ยวเลย เริ่มน่าสงสัยเริ่มน่าสงสัย ใส่ คูเป๋ใครรถไถนอรถไถนอ ไม่เจอเจ้าของครับผม แต่ต้องไปสถานีตำรวจฮะลองไปดูก่อนนะมีใครลงบันทึกประจำวันไว้ว่ารถหายหรือเปล่า เผื่อเป็นรถที่ถูกปล้นมาถูกขโมยมา ฝั่งนี้ไม่เจอเราลองไปดูฝั่งอื่นดูก่อนนะ มาวนฝั่งอื่นเผื่อจะเจอ มีรถจอด2คันเหรอ คันเดียวนี่หว่าสายตากูเป็นอะไร ไหนกันวะ บ้านนอกวง นี่เจอแล้วอีกหนึ่งโต
ใจตัวเอง
เหยียบเลย ขาดอีกหนึ่งโต ออกก้อนหิน ไหนนอไหนนอ อ๋อหรือว่าอยู่ในบ้านหมา อยู่นี้หรือเปล่า นี่ไม่ได้ดูอุ้ยยายตายตาย ไม่มี นอนอยู่ตามหญ้าหรือเปล่า ไม่มี เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไม่มี อะไรอะ แป๊บหนึ่งอะไรวะ โอ้ตุ๊กตา กอง บ้านนี้หรือเปล่า หรือว่าห้องน้ำเปล่า มีห้องน้ำเปล่า ไม่มี อยู่ไหนวะ คนดูช่วยผมหาหน่อยเร็ว โตสุดท้ายแล้วเราจะได้กินไก่ด้วยกันแล้ว ไหนนอ เฮ้ยน้ำมันจะหมดก่อนไหมเนี่ยเฮ้ย <laughs> ไหนวะไหนวะไหนวะ เฮ้ยหาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย ผมขับผ่านเขาไปแล้วหรือยังวะเพราะผมน่าจะขับผ่านเขาหลายรอบแล้วนะ ไหนวะ เฮ้ยน้ำมันหมดจริงนะเนี่ย มันขับจนน้ำมันหมดเลยเนี่ย เอานี่ไง แม่งอยู่ในพุ่มนี้โอ้โหโคตรเนียนเลยกับพี่ชายใหญ่ <laughs> โคตรเนียน โอ้ยปลดล็อก skin ชุดทองคำซ่อนแอบ ครบ1,000 ครั้ง <laughs> โอ้ย F4 ใช้กิฟไหนดีครับแล้วแต่ถนัดครับส่วนตัวผมจะใช้อยู่2กิฟ จะใช้กิฟสามเหลี่ยมเก่ากับกิฟ เขาเรียกกิฟอะไรกิฟน้ำหนักเบาเหรอ